สวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะพาทุกท่านมาชมพ่อพันธุ์นกเขานะครับซึ่งสั่งมาวันนี้ก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้เตรียมกรงไว้ใส่นะครับ เป็นพ่อพันธุ์สายแฟนซีนะครับทั้งสองตัวเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะเอามาเข้ากรงนะครับมาดูกันครับผม อย่าหลุดนะลูก อ่ะไปเข้าไป เข้าได้ไหม ไปเข้าไป เข้าได้ไหมเนาะ ไปลูก ไปเข้าไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ อีกหนึ่งตัวเข้ากรงนี้นะครับ ไปลูกไป อ้าว ไปลูก ไปนะ ไปลูก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่า ไป ไปเลยออกไปออกไป ออกไป ออกไป โอ้โหเข้าแล้ว นะครับ นี่ครับ ยังไงก็ ฝากทุกท่านนะครับคอย ติดตามผลงานนะครับ ว่าพอออกมาแล้วจะให้ลูกเป็นยังไงนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอฝาก มิตรรัก นักเลี้ยงนกเขาทุกท่านนะครับ ติดตามผลงานนะครับการเพาะนกเขาใหญ่ของตอต้นตาลฟาร์มนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมครับผมสวัสดีครับ
ตื่นแต่เช้าไม่กินข้าวกินปลานำนกเขาออกมาแขวนชายคารอบบ้าน นกเขาใหญ่เลี้ยงมาแต่โบราณคู่เมืองคู่บ้านสืบสานกันต่อไป เสียงเล็กใหญ่แบบไหนที่ชื่นชมชอบน้ำเสียงคารมเอาที่สบายใจ นกเสียงดีเมียเสียงดังก็ไม่ไหวนกไม่ขันวันใดเมียก็บ่นกันทุกที นำสองกุ๊กสามกุ๊กมาประชันบางก็ชอบหลิวตันขยันคู่ดีดี สองกุ๊กคู่อ่างว่าต่อดี ตำรามีแต่ก่อนมา นักล่าก็ชอบต่อนกเสียงนักเลี้ยงหานกตามตำรา นกแบบไหนที่ถูกใจภรรยาเขาบอกว่านกขยันที่ขันทน นกเขา ต้องขันนานอยู่บ้านต้องขันดี นกขยัน เมียว่าดี ขันทีที ก็เข้าทาง